สวัสดีจ้าทุกคน เดี๋ยวจะพามาดูนี่ แม่รัตสั่งของมาถึงแล้ว อันนี้นะคะ โอเปียก มันคืออะไรเดี๋ยวเรามาแกะดูกัน อืมแต่ว่าเขาไม่ได้ใส่ถุงรองมา ไม่ได้ใส่ถุงพลาสติกเขาใส่กล่องมาเลยมันยังเปียกอยู่มันก็เลยเนี่ย ไม่เป็นไร ไม่ต้องใช้อ้อ ใส่อยู่แต่นี่ทำไม อืมเขาใส่ไม่หมดแน่เลยเนาะอ่านะ ก็เลยทำให้ อือหือ มันเน่าด้วยเหรอหรือยังไง อากาศมันร้อนกว่าจะส่งมาถึง งั้นฉีกเลยนะ โอ้ฉีกก็ไม่ออก มีดก็ไม่คม มันเหมือนโอ้ย มันเน่ามา แต่ละ เละตุ้มเป๊ะเละตุ้มเป๊ะ เน่ามันเน่า เน่าเยอะเลย จะปลูกได้สักกี่หัวเนี่ย แต่ถ้าในถุงนี้มันไม่น่าจะเน่า แต่อันนี้ได้สักกี่หัวเดี๋ยวได้ต้องล้างน้ำดู เดี๋ยวไปเอาน้ำมา นี่มันมีรากอยู่นะแต่ว่าเนี่ย มันมีรากอย่างนี้อยู่ เทลอง นี่จะได้แค่ไหน หัวอิรอกเน่าเยอะมากเลย มาดูว่าจะได้เยอะหรือเปล่า เดี๋ยวมาแกะอันนี้ดู อันนี้จะเป็น จะเป็นหัวดอกกระเจียว กระเจียวขาวกระเจียวแดงให้เขาผสม ผสมมา อันนี้อันนี้ไม่มีปัญหาอะไร อย่าเอ่อกระ หัวกระเจียว หอมกับกระเจียวแดงอย่างละครึ่งกิโล โอเคดูสิ โอเคอันนี้งาม นี่คงจะขึ้นทุกหัวอยู่ ไม่รู้อันไหนขาวอันไหนแดงอันนี้อันนี้นี่น่าจะเป็นขาวเนาะ กระเจียวขาว นี่น่าจะเป็นกระเจียวแดง เดี๋ยวแม่รัตจะมาปลูก ไว้ข้างบ้าน ชอบกินเอามาลวกกินกับน้ำพริกอะไรพวกนี้ ส่วนอิรอกก็ได้ ไม่รู้จะขึ้นไหม นี่ก็เน่าไปครึ่งหัว ลองปลูกดู ถ้ามันขึ้นก็ได้กิน อิรอกนี้เอา เห็นเขาบอกว่าเอาไป เอาไปแกงหรือลวกกินกับน้ำพริก หรือว่าลวกแล้วเอาไปยำอะไรก็ได้ก็เลย จะลองดูนะคะทุกคน คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ